วันที่2ของการเดินทางฮะเขานัด8 โมงนี่7:50ละ ยังไม่ทันกินข้าวเลย ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าเขาน่าจะ นัดขึ้นรถทัวร์กันก่อน เดี๋ยวเรารีบกินข้าวเช้ากันนะฮะเหมือนเดิมฮะ บอกแล้วว่าคนลีลาไม่ใช่ผม ลงทางซ้ายปะเนี่ย กับข้าวตอนเช้านะ ข้าวดีนะ ข้าวดีข้าวดี ข้าวดีมาก เดี๋ยวมีเวลา5 นาทีซัดข้าวเดี๋ยวซัดข้าวก่อนนะฮะ
แดดเย็นเสร็จแล้วตอนเย็นก็ลงกระทะย่างได้เลยค่ะ <laughs> ได้สองแดดเลยพอดีเนาะอ่ะที่เราติดค้างกันไว้เมื่อวานนี้นะคะหนูติดค้างพี่รุจิการเอาไว้
นะครับจะไม่เหมือนคนไทยชื่อด้านหน้าแล้วก็นามสกุลอยู่ด้านหลัง
พี่ไกด์ครับ
นะครับจะแตกต่างกันกับเมืองไทยเป็นอ่ย่างนั้น
ชื ออะไรนะ
นะเหมือนคำว่าโฮจิมินห์นะครับผมก็คือโฮก็คือนามสกุลโฮนะครับผมจีก็คือ
ใจหยิบไปไหนวางวัดเยือก เทพ แต่เรา
ชื่อรองมิงก็ชื่อจี
เมื่อคืนกินเหล้าเกือบยันว่าง
นะครับผมนะท่านก็มีการเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับสี่ก็เป็นฤดูหนาวนะครับช่วงหนาวหนาวมาก
เขาไม่มีหน้าฝน
นะช่วงร้อนร้อนมากนะครับห่างจากนี้ 3 วัน
เขาไม่มีหน้าฝน
เป็นสถิติใหม่ของเมืองฮานอยเลยนะครับ เขาวัดได้เท่าไหร่ทั้งรู้ไหมฮะ61 องศา
เวียดนามไม่มีหน้าฝนนะ
อยู่ที่เมืองฮานอยครับ 61 องศานะครับผมนะเขาเอาว่าไปอยู่ข้างนอกนะ
ร้อนสุด 61 องศาที่
ที่เคย
ความร้อนของ
ฮานอย
วัดได้ร้อนสุด
อากาศของพื้นถนนนะครับผมนะ 61 องศา
ร้อนสุดในจักรวาลเลยนะครับ 61 องศา
ร้อนมากเลยครับผมนะ อันนี้คืออากาศมันจะแตกต่างกัน แต่ช่วงที่หนาวที่เมืองฮานอยหนาวสุดที่เคยเห็นประมาณ 2 องศาเซลเซียส 2 องศาเซลเซียสนะครับผมนะแต่หนาวกว่านั้นก็คือเมืองซาปานะเมืองซาปาก็ในช่วงฤดูหนาวเวียดนามอาจจะถึง-7 องศามา-7 องศานะครับส่วนวันนี้อาจจะพวกเรายังจะร้อนวันพรุ่งนี้นะถึงจะได้ พรุ่งนี้นะครับพวกเราถึงจะได้เจออากาศเย็นๆสบายนะครับก็คือบนยอดเขาบานาฮิล
เราก็มาถึงแล้ว สะพานภูมิพล
นะครับผมนะแต่วันนี้ก็อดทนนิดนึงนะครับผมนะเราก็
เรากำลังจะเดินทางไปที่แรกพายเรือกระด้ง เอ้ย เอ้ย มองไม่เห็น เนี่ย โอ้โคตรเท่ โอ้ โคตรเท่พี่ซื้อ เขียว โอเค
มันดูง่ายอ่ะ
ที่บ้านเรายกล้อโชว์ฮะที่นี่โชว์เครื่องซักผ้านะฮะ หน้าอย่างดึงนะฮะหน้าโคตรดึง <laughs> โอ้ย ไม่รู้โชว์มือถือ เอ้ยให้ติ
เฮ้ยดูวิธีการให้ทิป เฮ้ยประเทศ
มีใครอยากจะลงไปหมุนไหมคะ
เปียกไหมคะ
ไม่เปียกไม่เปียก ไปโอเคมาเลย
คุณไปเลยนี่ฮะผม
ถอดหมวกถอดแว่นออก
ไปหมุนอันนี้ฮะภรรยาผมจะเข้าไปหมุนนะครับ เข้าไปในเครื่องซักผ้าครับเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำวันนี้ขออาบน้ำหน่อย
อยากเล่นอ่ะ
ไปลุกสิ
ไปดิแป๊บนึงดิ
เออ
ชอบอะไรแบบนี้
เข้าไปถึงตรงนี้นะนั่งคล่อมหันหน้าเข้าข้างในฝั่งหนึ่งนะ
อุ้ยตุกกลัว
โอเค
ทุกคนต้องจับจ้องฉันนะ เฮ้ยมันจะตายปะวะ
ไม่หรอก
อุ้ยตายอ่ะตายแน่ รีบเตรียมติปไปเพิ่มด้วย ไปเลยไหม
ไปเลย โอเค
นั่งคล่อมโอเค มากแล้วจับให้แน่นๆเอาฝั่งโน้นฝั่งโน้นหันหน้าเข้ามาหันหน้าเข้าโอเค โอเคจับให้
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เก่งมากเก่งมาก เอาคุณกลับไปแล้วติดใจเหรอ
ยืนหัว
เอา ให้อีกแล้วใจดีเกิน ครับขอบคุณครับ25 บาท
เวียนหัว
มันจะอ้วกใช่ไหม
ไม่จะอ้วกมันมึน
อ๋อ
มันหมุนทางเดียวไงแต่ไม่หมุนกลับอ่ะ
<laughs> ถ้าหมุนกลับมันจะหายใช่ไหม
เออ
<laughs> ไอ้ว่า you okay? No, no, I'm not okay.
แล้วคือหน้าสวยๆฉันไปหมุน
เบียร์ไปได้ยังไง ไทยแลนด์สู้ๆ
เอาอะไรครับ
เราก็ถึงแล้วนะฮะอันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
มายัง
ฮอยอัน
ไม่ใช่นี่หมู่บ้านอะไร
ตามน้องเก๋ไปเลยครับ2 4 6 8 10 2
นี่นะครับ บันไดอิฐ บันไดอิฐ
อ่านถูกเปล่า
ถูกหรือเปล่าไม่รู้อะมีเมนูกาแฟอยู่เมนูหนึ่งอะไม่ได้อุ้ย ไม่ได้อยากกินนะฮะแต่อยากสั่ง
กาแฟใส่หมอย หมอยแปลว่าเกลือ
อ๋ ขออนุญาตกล่าวถึงพี่ชายคนหนึ่งนะฮะ พี่ปักนะพี่ ที่พี่เล่ามาเมื่อตอน 4-5 ปีที่แล้วฮะว่าเวียดนามนี่คือที่สุดของที่สุด เรื่องจริงนะครับพี่ ทีแรกผมก็นึกว่าพี่โม้มาตลอดจนได้มาเจอด้วยตัวของตัวเอง แจ่มทุกนางครับพูดเลย แต่เสียดายครับทำตามอุดมการณ์ไม่ได้ซะละ เพราะผมแต่งงานแล้วพี่
น้ำท่วมใช่ไหมทุกบ้านเลยถ้าไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีชั้นที่สองครับมันอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องมาอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณ140คนนะครับเราก็เข้าไปบ้านหลังนี้ดูได้นะครับพวกชิ้นโบราณต่างๆแล้วก็ขึ้นชั้นบนนะฮะแล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับผมนะฮะเอาตรงนี้ว่าไม่เกิน5คนต่อหนึ่งครั้งนะ ถ้า6คนก็กลัวมันจะลงไปข้างล่างชั้นหนึ่งครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ยืนอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวน้องเก๋เขาจะถ่ายรูปให้นะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปบ้านนี้ก่อน พี่ปุ๋ม เข้าเลยครับ
เฮ้ย Don't take a photo
อันนี้ครับเป็นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้มันเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างการก่อสร้างวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมของเวียดนามจีนกับญี่ปุ่นนะครับผมนะดูมันเรียบง่ายมากถ้าเป็นบ้านของคนจีนนะเขาจะแกะสลักแบบละเอียดใช่ไหมครับแต่ของตรงกลางนี้ครับผมนะก็เป็น เอกลักษณ์ของไทย
นี่นะครับตรงนี้จะเป็นบ้านโบราณนะครับเป็นที่พักของชาว ญี่ปุ่น ตอนมีที่มีสงครามนะฮะนี่เรามาเจอลิฟต์ของคนญี่ปุ่นนะฮะ วิธีใช้งานนะฮะ if มาเนี่ย นี่ครับไกด์ของเรานะครับจะสอนวิธีการใช้งานลิฟต์เมื่อ230 ปีที่แล้วให้ดูนะครับ ลงได้อย่างเดียวนะครับลิฟต์นี้
เขาเอาไว้ดูข้างล่างหรือเปล่า
เอา <laughs>
แต่ถ่ายเยอะตัดไม่ไหวนะ
แล้วก็ตัดฟันทีละ5 วิ 5 วิ 5 วิไง
เรียกเอาฟุตมาต่อกันเลยทีเดียว
เออ
Phát nha. Đâu một má trời. Phát nha.
เนี่ย อันนี้คือสะพานข้าม
นะครับซ้ายมือนะครับเป็นศาลเจ้านะครับบูชาเทพเจ้า
แบบพรมแดนนะครับ ระหว่าง ญี่ปุ่นกับจีนนะฮะแต่ที่นี่เราอยู่เวียดนามนะอันนี้เรากำลังจะไปไหนนะ ไปจีนใช่ไหมที่เขาบอก
ใช่เรากำลังจะไปจีน
นะ มาเที่ยวที่เดียวได้ไป3ประเทศเลยนะ แต่ถ้าเกิดไปเมืองโบราณเรานี่ได้ไป7ประเทศเลยนะ <laughs> เมืองโบราณเรามีหอไอเฟลด้วยเนาะ
เมื่อวันที่สมุทรปราการเหรอ
เมือง อีกาเรื่อง Rick and Morty นะ เนี่ยโอ้โห สาวเวียดนามโอ้ยโอ้ยสวยจังโอ้ย
เธอถ่ายรูปเขาบ้างสิเขาไม่ถ่ายรูปเขาเลยอะมือถืออะ ฟิล์มไปไหนละ
เฉาก๊วยค่ะ เฉาก๊วยอร่อยค่ะเฉาก๊วยเย็น
เฉาก๊วย
แม่ค้าขายเฉาก๊วยผิดประเทศนะเขาขายเฉาก๊วยไทยให้กับคนจีน
เฉาก๊วยอร่อย
เดี๋ยวรอให้เขาปล่อยไปอิสระก่อนแล้วเขาจะให้เธอถ่ายรูปให้เขา
ครับอันนี้เป็นศาลเจ้ากวางตุ้งนะครับผมเป็นสมาคมชาวกวางตุ้งเนาะเวลาที่เขามาทำการค้าขายอยู่ที่นี่เขาจะรวมกลุ่มกันแล้วก็สร้างศาลเจ้านี้ขึ้นมาตรงกลางนะครับจะเป็นการบูชาเฉพาะคนอูซ้ายมือจะเป็นเจ้าแม่ทับทิมขวามือไชสิงเอียเทพเจ้าแห่งการโชคลาภนะครับการทำบุญของคนที่อยู่ที่นี่นะครับผมท่านจะเห็นอยู่ข้างบนนี้นะครับ ไอ้วงๆนี้นะครับเขาเรียกว่าธูปนะครับจุดครั้งหนึ่งนะครับก็จะไหม้ภายใน1 เดือนแล้วก็ปลายแผ่นเหลืองๆอยู่ตรงกลางนะครับเป็นเขียนที่ชื่อที่อยู่ของตัวเองนะครับแล้วก็คำขอของตัวเองนะครับผมนะเดี๋ยวควันนี้นะครับนำคำขอของเราขึ้นไปบนสวรรค์ให้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะครับเราก็เข้าไปขอพรอยู่ข้างในได้นะครับด้านหลังนะครับฝั่งซ้ายมือมีห้องน้ำให้เข้านะห้องน้ำฟรีให้เข้าเราก็เข้าได้นะครับแล้วก็มีมังกร9ตัวอยู่ด้านหลังเราก็ไปถ่ายรูปด้านหลังได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาประตูเดิมนะครับแล้วก็เลี้ยวขวา ห้องน้ำฟรีอยู่ด้านหลังนะครับ เข้าไปเจ้าก่อนได้เลยนะครับ ถ้าดูข้างในจะมีตู้บริจาคทำบุญหรือว่า
ไปดูข้างในก็ได้
ถ้าแบบนี้ก็เข้าไปข้างในขวามือจะมีตู้อยู่
นะร้านกาแฟต้นตำรับอะ กาแฟมวย กาแฟมวย เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดกันนะ แต่ก่อนอื่นเขาจะพาเราไปดอกไปที่ร้านกาแฟ
ไม่เป็นไรคนอื่นก็เดินไปยายก็อยู่
ของจริงนะฮะของจริง เวียดนามของจริง นี่ฮะเราจะมาซื้อมะม่วงไปฝากกับเจมส์นะ เจมส์กูซื้อมะม่วงแล้วนะเพื่อน
Cân mình
ถามเขาด้วยนะเวียดนามแท้เปล่า
เออ เฮ้ยมีมาบูโร่ด้วย มาบูโร่เปียก
Và hăng xét ship y man đồ nghe xét
อ๋อ อันนี้ไหมเปิดรูปหน่อย
ใช่
อันนี้ only ba sa only one mango jelly.
You wanna buy something?
เออ
Sa only one mango jelly.
ได้คนสวยมา
Y mai ra trăm đồng nè set sa ship hai man đồng nè อันนี้ซาทาลุงโก
ไปไหนวะ คนนี้สวยไม่พอ
Cashew
ใช่
macadamia
Ah.
and mango.
เท่าไหร่เท่าไหร่ How much?
ซาชิโอมันดอกโอเคขนาด
เวียดนาม no China
China don't have.
โอเค
China don't have. Only in Vietnam.
โอเค
โอเค
Ờ, đi ngừng đòn nè, ngừng Thái. Đi ngừng đòn, ngừng Thái, ok.
นี่
This one I sell for another people 220. No, discount for you only 180.
นี่ ปิดการขาย
Ờ, discount for you đi ngừng đòn, ngừng Thái.
เฮ้ย ถุงแค่นี้200บาทเลยเหรอแพงเหรอวะ
À, you buy four get one free.
อ่า
เนี่ยครับมาตกใจมากเลยฮะสั่งกาแฟ
สั่งภาษาอังกฤษ พูดไทยได้ทุกคนเลย
ที่นี่ประเทศไทย100%นะ
95,000
นี่นะครับเราก็มา ที่ไหนนะลืมอีกแล้ว
วัด ชื่อแปลว่าสมหวังอะไรสักอย่าง
สมหวังทุกประการนะครับชื่อวัดสมหวัง เงินสั่งได้
มี
<laughs> ที่ทำงานใหม่เราเองนะครับวัดสมหวังเงินสั่งได้ <laughs> ฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะ นี่ฮะ
คุย
คุย ลุย
คุยแคช โกยแก
ภาษาอังกฤษ
Do not feed the อุ้ยนุกลิง wildlife
ห้ามให้อาหารวายร้ายนะฮะ <laughs> นี่นะครับ โอ้ย เจ้าแม่กวนอิม โอ้ กับพระอาทิตย์นะครับ แดดแรงมากเลย ไม่ไหวแล้วอยากกลับไปกินเบียร์แล้ว <laughs> นี่ครับเจอมุมถ่ายรูปแล้วสวยๆไม่มีคน
เอาข้างบนนี่แหละ
มา ลงไปข้างล่างดีกว่า นี่ครับอันนี้ที่ไหนเนี่ยเมอร์ไลออนหรือเปล่า ไม่ใช่นะอันนี้เป็นฟิตไลออน
ดากอน เอ้ยดากอนกับไลออนไม่ใช่ต้องเมอร์ดากอน
เมอร์ดากอนนะฮะอันนี้คือสะพาน
คิตา
เอามาใครจะถ่ายรูปมาเลยค่ะ
เราขอบ้าง
มาตั้งกล้องเลย นะฮะ มาดูมังกรนะฮะ โอ้โห หนูจะมีเบียร์ขายไม่มีนะโอเคงั้นแค่นี้พอ